แป๊บเดียวก็ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะมีคนขับรถตู้ไปกับลูกอายุ8ขวบนะคะแล้วก็ไปแวะซื้อไก่ทอดในปั๊มน้ำมันโดยที่สตาร์ทรถเอาไว้นะแป๊บเดียวเพราะเขาลงไปซื้อแค่2นาทีปรากฏว่าถูกคนลาวขึ้นรถตู้ของเขาแล้วขับหนีออกไปเลยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตท.ในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
ตอนประมาณ6โมงเย็นนะที่เกิดเหตุตรงนี้จากปั๊มน้ำมันแล้วก็หนีเข้าไปทางอำเภอเมืองขอนแก่น2ทุ่มค่ะตำรวจสภ.เขาสวนกวางสภ.เมืองขอนแก่นสภ.ท่าพระสภ.บ้านแฮดและตำรวจภูธรขอนแก่นนะคะไปไล่ติดตามจับกุมบนถนนมิตรภาพพื้นที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ฝ่าไฟแดงด้วยนะคนที่ขโมยรถตู้เข้ามาเนี่ยฝ่าด่านสกัดของเจ้าหน้าที่ที่พื้นที่สภ.ท่าพระชนตำรวจบาดเจ็บไปอีกคนนึงตำรวจก็ไล่ตามและสกัดจับได้นั่งกองอยู่กับพื้นชื่อนายสอนทองย้อยอายุ32ปีเป็นคนลาวบอกว่าเข้ามาที่เขาสวนกวางได้ 3-4 วันแล้วก็ติดรถชาวบ้านมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็นอนที่ปั๊มปตท.เขาสวนกวางได้คืนหนึ่งแล้วก็ก่อเหตุก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้าด้วยนะคะโดยซื้อมาจากวัยรุ่นในพื้นที่ แล้วก็ที่ขโมยรถก็ตั้งใจว่าจะขับมาใช้ถึงที่กรุงเทพตอนที่ตำรวจเรียกให้จอดแล้วไม่จอดนะคือตกใจอ้างแบบนี้
เราได้เสพยามาไหม เสพมาเนาะโอเคเดี๋ยวตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายนะ ได้
ลองฟังเขาหน่อยค่ะนายสอนทองย้อยคนขโมยรถ
บาดเจ็บตรงไหนบ้างไหม อันนี้ก็คือล้มเฉยๆใช่ไหมเนาะเจ้าที่จะพาไป
อ่ะ
อยู่กี่วันแล้ว
อยู่ในมือหนึ่ง
มือหนึ่งมาถึงตอนกี่โมงอยู่ปั๊มอ่ะ
เสพอยู่ครับ
แล้วไปเสพที่ไหนเสพที่ปั๊มเลย
บ่ครับบ่ เสพในน้ำสาลาเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไปเอามาจากไหนยา
อ่ะ ซื้อน้ำไม่ลุ้นทางแม่น
วัยรุ่น นี่ทำไมได้ไปเอารถมันมา
ว่าสิเอามาเนี่ยมา เอาว่าสิเอาไปกรุงเทพ
เดี๋ยว แล้วเห็นตำรวจก็จอดตำรวจเรียกก็จอด
ตื่น
เดี๋ยว
มีเสียง เออาโวยวายอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมนึกว่าใครทะเลาะอะไรยังไงกัน
ครับ
เป็นเสียงของเด็กปั๊มอะครับเป็นน้องผู้หญิงแม่บ้านน่าจะเป็นแม่บ้านนะครับเขามีพฤติกรรมแบบว่า ก่อนขึ้นรถผมเขาก็ไปงัดรถไปเปิดคันนั้นคันนี้ผมไม่รู้ว่าก็ขึ้นเลยมันก็ ขับไปเลยที่น้องเขาโวยวายมาผมออกมาไม่เห็นรถแล้วผมเห็นแต่ท้ายรถเลี้ยวออกไป
อืม
ออกจากปั๊มไปเลยครับ
เนี่ยค่ะคือเจ้าของรถนะเขาก็บอกว่าเคยเห็นแล้วข่าวเรื่องสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วลงไปซื้อของแป๊บเดียวแล้วโดนขโมย เห็นอยู่นะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองก็ยอมรับว่าเป็นความประมาทแล้วก็สะเพร่าของตัวเองด้วยนะคะแต่ก็เนี่ยได้ตัวมาแล้วได้รถคืนมาส่วนแม่บ้านในปั๊มน้ำมันก็บอกว่าผู้ชายชาวลาวที่ขโมยรถไปเนี่ยเห็นมาวนเวียนในปั๊มตั้งแต่เช้าแล้วก็พยายามจะเปิดประตูรถของคนที่มาใช้บริการปั๊มไปตั้งหลายคันแล้วจนกระทั่งนั่นแหละค่ะตกเย็นมาเจอรถคันนี้ที่เขาจอดรถติดเครื่องสตาร์ทเอาไว้เนี่ยเราไม่มีคนอยู่ก็เลยสบโอกาสขโมยรถนะคะ